สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้ข้ามาโต๊ะขวกแกทอนเจ้า ตะกี้เจ้าป้ายกไปแล้วสองกรัมแล้วเจ้าได้ปลาบูตัวใหญ่ กระป๋าอันขาปกแหมซีตัวเจ้า <laughs> สมาเลยเจ้า มาพอกำแรกเจ้าวันนี้เจ้าป้าหลังเจ๊ซอกแต่สองเซนเกินกับแต่สองเซนสองต้องเจ้า ลง มาพอเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า ว้าย ปลาลิมกระดอนจับเจ้าป้าพ่อเป็นละเจ้าตัวใหญ่ ไปแล้วเจ้าปลาลิมใหญ่ จำพ่อเลยเจ้านี่เจ้า ได้สองตัวเจ้าปลาตะเพียนซ้ายกับปลาสะตายเจ้า ปลาตะเพียนตัวใหญ่เจ้า ได้กับเจ้า ได้อยู่เจ้าปลาตะเพียนซ้าย กับปลาแว่นเจ้า มันมาติดตั้งเปิ้นเจ้า ได้ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า มานมานมานเจ้า น้ำแห้งแล้วก็เลิกขนาดเจ้า ได้ปลาตะเพียนซ้ายหนึ่งตัวเจ้า ว้าย ได้ปลาขาวป๊อกตัวใหญ่เจ้า นี่เจ้า ตัวใหญ่ขนาดเจ้าเกือบบัดตันแล้วเจ้า นี่ค่ะตัวใหญ่ขนาดเจ้า ได้ปลาตะเพียนซ้ายตัวน้อยหนึ่งตัวเจ้า ได้ปลาแว่นสองตัวเจ้า ได้สองตัวเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า หลังกระติด ปลาตะเพียนทรายกับปลาสไตเจ้า ได้สองตัวเจ้าปลาตะเพียนทรายเจ้า นี่เจ้า ได้สามตัวเจ้า ว้ายโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะปลาได้ปลาไหนเจ้า มานานเจ้า นี่เจ้าได้ปลาไนเจ้า ปลาไนกับปลาอัน ตะเพียนสายสองตัวเจ้าปลาไนตัวใหญ่อยู่เจ้า ได้สองตัวเจ้าปลาตะเพียนซ้ายกับปลาสร้อยเจ้า ป่ามาลองตอนเมื่อเจ้าหัวจะได้ถ่ายเหมือนกับเจ้า แม่ปลาแว่นสองตัวเจ้า เมิดขนาดแล้วเจ้า จะบอกค่อยหันแล้วค่ะ ได้ปลาตะเพียนซ้ายหนึ่งตัวเจ้าตัวใหญ่เลยเจ้า โอเคเจ้า มืดแล้วเจ้า มาหันป่าแล้วได้โต๊ะไอ้กำเดียวป่าก็กำลังเข้าเจ้าแล้วก็มืดแล้วพอมาหันป่าเลยเจ้าเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านเจ้าเจ้าป้าจะได้นักกอ แต่อาจจะไม่ได้นักเจ้า เพราะว่ามันมาได้โต๊ะได้เมื่อกี้กามเองเจ้ามันมืดแล้วเจ้าตอนนี้ โอเคเจ้ามาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าแรงนี่เจ้า มันมีเวลาน้อยเจ้า พอไปถึงโต๊ะได้เมื่อกี้กำก็ค่ำเลยเจ้า เพราะว่าช่วงนี้อากาศเหมือนกับจะมีฟ้ามีฝนนะคะ นี่เจ้า แต่ก็ได้อยู่ได้เกือบกิโลเจ้า ได้ปลาไน ได้ปลาขาโป๊กเจ้า แล้วก็ปลาตะเพียนทราย ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า ไปกำเดียวค่ะ นี่เจ้า ได้เกือบกิโล โอเคเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า แล้วก็ช่วยกันพอคลิปช่วยกันนะนี่เจ้าป้าเจ้าให้กำลังใจเจ้าป้าขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชม โอเคเจ้าคลิปนี้กันนะเจ้า เฮ้ยเหนื่อย นี่เจ้าก็ได้อยู่เจ้าป่า ได้เกือบกิโลอยู่เจ้า ป่าตัวใหญ่ โอ้ยกองสั่น ขอบคุณนักๆเจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจ้าแล้วไปกันคลิปหน้าเจ้า